ມາຊື່ເນາະພີ່ນ້ອງເມນູອາຫານແລງຂອງສາມກອງມື e ນີ ปีางปลาเลยว่าเผาปลากับตำมกแต่งพี่น้องแต่ว่าื้อนี้นี่ชาวมโกงเสีกินคัมในนิดหนึ่งเนาะอันนี้ก็เป็นมืดแล้วชาวมโกงหาก็ได้สวยเข้าพี่น้องเพราะว่าหนึ่งเข้าค่ำมาแต่เวียกค่ำแน่มาแต่วียกแล้วก็ได้เวตลาดอีกเนาะแวพุ่นเวพีพี่น้องเพื่อเลระหาซื้อของอยู่ของกินมากินเลงอะ่รเลาะไปเลาะมากกบ่ไไ้หยังก็ได้แต่ปลาพี่น้องปลากับมักแต่งประมาณโลหนึ่งเนาะจึงได้มาหนึ่งเข่าค่ำเนาะมาฮอดเทือนก็ได้จับลูกอุ้มลูกอุ้มล้านแม่ก็เลยเห็นให้ คาในการเ็กินตอนแรกกินข่ามกินดึกแม่กับบเปินยังเนาะพี่น้องบว่าเขากินแล้วนอนเขาไ่ได้ไปเวียดทางใดะนะแล้วนี่ก็เป็นปลาที่สามโกงซื้อมาเนาะชองตัวพี่น้องโลปลายแต่ว่ายังเหลือแตนตัวครึ่งน,นะเพราะว่าได้ช็กิดแล้วก็ได้อันตัดแบ่งไว้เนาะตัดหางแบ่งไว้ต้มแบ่งไว้ต้มหรือว่าไว้ปิง้งให้กับลูกสาวกับหลานชายเพราะว่าไบโรงเรียนทุกๆเช้านี่ต้องได้มีของกินไปนานะเพราะว่านังเรียนหรือว่าเด็กน้อยี่ตอนเช้านี่ข้าเจ้าันมมามมักกินข้าวเช้านนะ พอไปหอโรงเรียนเวลาประมาณ10บโมงนี่ค่าเจ้าจะอันครูจะเอาเข้าวให้นักเรียนกินนะนะเพราะว่านักเรียนบางคนบร่ได้กินข้าวเช้าเลยะเจ้าต้องได้กินข้าวเลยลูกๆก,กับหลานก็ต้องได้กินนมน,นะถ้าเมื่อไหร่ไม่ได้กให้นี่เพ่นจะถามหาลังจากเอือบเกลือแล้วก็เอาปลาเนี่ยมาปิ้งเนาะแต่ว่าลืมบอกพี่น้องไปต้องได้ใส่ขี้ก่อนเนาะเพราะว่าใส่ขี้เนี่ยเขาปิ้งยาปลาเนี่ยมันมันลายแล้วก็ขี้มันกันลายเวลาเขาปิ้งเเขาใส่่านให้มันสม่ำเสมอเนาะให้มันแบบมีความหอมสม่ำเสมอเลยถ้าค่อยเลยว่าแห้งเกินไปถ้าแห้ง ไปนะมันจะเห็ดให้ปลาทางนอกรลอว่าหนังมันนีใหม่ถ้าค่อยนี่จะเห็ดให้ปลานานซุกแล้วมันสีข้าวนะพี่น้องเนาะเพราะฉะนั้นเราตรงได้ใส่ไฟให้มันเสมอแล้วก็มันพลิกไปพลิกมากเพื่อให้ตัวปลาซุกสม่ำเสมอแล้วให้ซีนทางในมันมีความนุ่มแล้วก็หอมพี่น้องมันจะบวกข้าว สำหรับป้งปลานี่ผู้ใดมักกินพันกระเซฟโดยพี่น้องนาะกผู้ใดอยนมีพักนะทวิ้ซพจามณกงก็ว่าจิซื้อมาพันกินแต่ว่ามันบบม,มีพักน้องมีแต่พักกระลำมาก็จะกินโบเซบธรรมดานี่ต้องได้ใส่ผักสลัดมีหอมรวมหอมบัวมีมักทั่วมีมักแต่งใส่มันจังเซบนะ แต่ว่าไปเลาะอยู่ตลาดแล้วมันได้เครื่องบุคบเพราะว่าสามกอกงไปตลาดคัมพี่น้องเนาะมาแต่เรียกคํเนาะและพีปลาเข้าก็สุกเรียบร้อยแล้วพี่น้องเนาะหัวมันก็สุกพอดีและสามกโกงก็สีค้างหม้อเพื่อลวกผักเลยเนาะผักนี่เป็นผักกูดพี่น้องผักกูดเทียนน้องเคยสามะโกงเมื่อบ้านและผนได้ของตอนจากบ้านเนาะก็คือผักกูดผักนี่มเป็นผักจากธรรมชาติและก็เป็นผักที่หายากอีกพี่น้องเพราะว่ามันอยู่เถิงผู้เถิงผาคนผักอันนี้เนาะถ้าหาว่าขึ้นเถิงพูเถิงผานี่จะบบได้กินเนาะพี่น้องแล ก็ได้มาหลายเติบนอนของตอนได้มาหลายเติบเฉพาะผักกูดในเบนประมาณ3ลูกพี่น้องยังกินบะหมีดเนาะยังได้กินหลายเมนูอยู่ระหว่างรอท่าต้มผักซุกสามกุ้งมาตำเครื่องตำเนาะเพราะว่าสิตำมงเตงกินกับปิงปลาเครื่องตำมะเตงของเฮากับบะมี่ยังหลายนะตำแบบ บั้นบ้านของเฮาอลนะพี่น้องมีแต่บางเผ็ดเกือเป็นนัวผักเทียมแล้วกับเด็กใส่ลงไปมางนาวน้อยหนึ่งพี่น้องแล้วก็ตำยงยวงยวคนในมันเข้ากันละเอียดดีซีมรสาติพอดีแล้วก็ตักใส่จานเลยนาตาสีสันเนี่ยอาจจะบันบ้านแต่ว่ารสาตินี่แซฟแซบมาเบื้องลวกพักกับกำลังสีซุกเนาะมันก็ใช้เวลาน้อยนึงเนะพี่น้องเนาะเพราะว่ามันบ่คือผักกาดผักอันอื่นเนาะเพราะว่าผักเทิงภูนี่การของมันสีเข็งเนี่ยจังหน่อยนะเพราะฉะนั้นเฮาก็ลวกเลยว่าใช้เวลา น้อยนึงเนาะแต่เวลาเล่าลวกแล้วนี่มันใบของมันจะอ่อนแล้วก็กินง่ายนะพี่น้องเนาะมีรสชาติหวานหน่อยนึงผู้ใดที่เคยกินแน่พี่นอ้องต้มกินกับเจียวเห็ดกระเซฟแกงเซโนไม้กับคักเห็ดได้หลายเมนูพี่น้องแกงเซีนก็ดีเพราะว่าสามกองมื้อน้าสามกองเสีงมาแกงเซีนให้เบื้องนะพี่น้องเนาะรสชาติสิเป็นจนังเดยใบของมันนี่อ่อนคักแลยพี่น้องเวลาเล่าลวกนี่เนาะหุดกินนี่แซฟเซฟและปิป้งปลาของเฮาก็สุกเกี๊ยิร์ฟพี่น้องตำมันเตงกันแล้วลวกผักก็สุกมาเด้อเซฟเซฟกอง